โอ้โห โอ้โห
อืม
เพื่อความสวย
เพื่อความสวยงาม
As as อะไรอะ as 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 adjective ใช่ โอ้โห แล้วก็ as น่าจะค่อยก็แล้วกันนะนี่ it เนี่ยมันต้องเป็นอะไร อันนี้แน่นอน แล้วก็ him
แล้ว it เป็น อ่ะไม่พูดดีกว่า
เอาครูทำไมครูไม่พูดออกมา
it it เป็นสองหน้าที่ไง
อ๋อ เป็นอะไรอีกอะทีนี้
เหมือน you เลยอ่ะ
อ้าว น่าจะ อ๋อหรือเอ้าเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนไปเถอะ ใส่สีผิดแค่นั้นเอง ต่อไปมี มีเหรอ มีเหรอ ผมว่า object ไป โอ๊ย ไออะไรกันนะเนี่ย เอา object ดีกว่า นี่ ต่อไปเป็น your your สื่อ your สื่อ pronoun your สื่อ pronoun your สื่อ pronoun pronoun อยู่ไหนนี่ pronoun อยู่ไหนนี่ใช่ไหมฮะไม่
ขวาล่าง ขวาล่าง
pronoun เต็มเลย
ขวาล่าง
เฮ้ยจะมาเซฟอัลบั้มตรงนี้ออกไป แด แด
There's เติม s ด้วย
pronoun ไปเหมือนเอ้ยเดไม่ได้อีกเหรอ
ไหน
เออเดไป
ไปแล้วไง
เดอยู่นี่ นี่แน่แล้วก็ไม่ Hero Academia ก็ไปเลย pronoun เสร็จแล้ว
เหลือคำนี้
ทำไมอ่ะเฮ้อ
her
เอ้าเฮ้ยยังไม่ได้เหรอ
ใช่
เออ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 นี่แล้วกัน
อ่ะ
เออเออ
ตรวจนะ Us
ยังไม่ครบแน่เลยอ่ะ
ผิดนะคะ
เอ้ย
us ต้องเป็นกรรมค่ะ
อ้าว
เป็นกรรมของ we ค่ะ ใช่ไหม ส่วน you เป็น
ใช่
subject กับ object ถูกค่ะ They subject ถูกค่ะ It เป็น subject กับ object ถูกค่ะ Your เติม s แสดงว่ามันแทนคำนามคือเป็น possessive pronoun ถูกต้อง Her อ่าถูกต้อง แต่ถ้าเติม s ก็ไปเป็น pronoun ใช่ป่ะ Me เป็นกรรม him เป็นกรรม Theirs my โอเค ผิดข้อเดียวเยี่ยมมาก